จังหวัดร้อยเอ็ด จัดพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะและทำบุญตักบาตรเนื่องในวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้าวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะและทำบุญตักบาตรเนื่องในวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยข้าราชการ ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่และองค์กรต่างๆ เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง มีพระนามเดิมว่า พระนเรศ หรือพระองค์ดำ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตริย์ เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ครองราชสมบัติ สิบห้า ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนมพรรษา สี่สิบเก้า พรรษา พระองค์ได้กู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นับตั้งแต่ประเทศพม่าตอนใต้ทั้งหมด นั่นคือจากฝั่งมหาสมุทรอินเดียทางด้านตะวันตก ไปจนถึงฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออก ทางด้านทิศใต้ตลอดไปถึงแหลมมลายู ทางด้านทิศเหนือก็ถึงฝั่งแม่น้ำโขงโดยตลอด และยังรวมไปถึงรัฐไทยใหญ่บางรัฐ สำหรับวันยุทธหัตถีและวันกองทัพไทย เป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของเมียนมา โดยถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย และทรงสถาปนาความเข้มแข็งมั่นคงแก่ประเทศไทยมาในอดีตกาล อันนำมาซึ่งความสุขสงบและเกียรติภูมิของราชอาณาจักรมาถึงกาลปัจจุบัน